慢的走，不用悲伤，我会住在这。
สงสัยแกล้งพี่พลอย พี่พลอยทำอะไรคะ ขอหนูอยู่ด้วยคนได้ไหมคะ ถามพี่พลอยสิลูก ถามพี่พลอยสิ แบ็ค แบ็คให้น้องอยู่ด้วยได้ไหมพี่แบ็ค ให้หนูอยู่ด้วยได้ไหมคะ ให้หนูอยู่ด้วยได้ไหมคะ อาเมป้าเมมาเลี้ยงน้องให้แม่หน่อยเร็ว โอ้จะชนจะชนจะชน จะชนจะชนจะชน ชนกันจังเลย พี่พลอยพี่พลอยดูน้องนะลูกเนี่ยส้มเหมือนเธอน่ะนะพี่พลอย อ้าว อ้าวจะซัดพี่แบ็คซะแล้ว
我想起天边能降落未落的雪，是一阵点，却将这风雪，宣布何时里忘我的一切，是一场梦，地里交换心愿。要不然成这样幻灭。
นุชเลี้ยงน้องไหมคะ ฮะ
再见之
เอาน้องไหมคะ ไม่เอาเหรอ
有你
ฮะ ไม่เอาเหรอลูก
夏天，我的泪之眼，做你的花和我的亏欠，你可知你。